ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะตอนนี้เรามา ชมกิจกรรม G-Folk Football กันต่อนะฮะหลังจากที่ เด็กๆนะฮะซ้อมอุ่นเครื่องกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ สันต้นม่วงนะฮะ เอส ที เอ็ม Academy พบกับหนองเล็งทราย สกอร์ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น สี่ต่อสอง หรือ สี่ต่อหนึ่ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะต้องย้อนไปดูคลิปนะฮะ สันต้นม่วงเอาชนะหนองเล็งทรายไปนะสี่ quarter แล้วก็ตอนนี้ครับผู้ปกครองก็ ร่วมแจมกันต่อกับเด็กๆนะฮะเราก็เก็บภาพกิจกรรม ให้ได้ดูกันอีกสักหนึ่งคลิปนะฮะสิบนาที ดูฟอร์มการเล่นของผู้ปกครองกันบ้างนะฮะ วันนี้ผมไม่สามารถลงเล่นได้ครับเพราะว่าไม่สบายนะฮะ ก็ดูร่างกายแล้วคงจะไม่ไหวนะ เอาละเริ่มละลานตาครับต้องใส่เอี้ยมกันหน่อยนะเอี้ยมเขียว นับนับนับแล้วค่ะ นับแล้วนะ โอเค ถือว่านำไปแล้วหนึ่งศูนย์นะ อือหือ ตอนนี้ปัญหาอย่างหนึ่งของการซ้อมก็คือแต่ละคนใส่เสื้อมาหลากสีฮะก็ เวลาลงทีมเล่นกันนี่จะแบ่งทีมดูกันลำบากครับ วันนี้โค้ชเก่งเอาเสื้อเสื้อเอี้ยมมาให้ใส่ก็เป็นเอี้ยมสำหรับเด็กนะผู้ใหญ่ก็ใส่ไม่ได้ ส่วน ของ G โฟร์ ครับก็เป็นโครงการนำร่องครับก็จะทำเสื้อสี แยกสีให้สมาชิกได้ซื้อ เอาไว้สำหรับใส่ลงเข้าร่วมกิจกรรมนะตอนนี้ก็มี ผู้ปกครองนะสนับสนุนมาบ้างแล้วนะอย่างทีมของ สันต้นม่วงนะผู้ปกครองก็สนับสนุนสีเขียวไปแล้วด้วยนะ สีชมพูก็มีมาบ้างนะแต่ยังไม่ครบทีมดีครับ คิดว่าเดี๋ยวอนาคตนะกิจกรรม G โฟล์ Football ของเราคงจะแบ่งเสื้อสีกันให้ เป็นกิจลักษณะนะสำหรับการซ้อมได้อรรถรสมากขึ้นนะฮะ ค่อยเป็นค่อยไปครับผมอ่า เนี่ยสำหรับเสื้อ สองสีที่เราทำไปนะฮะสีชมพูนะฮะนี่แบบนี้เลย นี่ฮะ ฟุตบอลผู้ใหญ่กับเด็กนี่มัน ความเร็วนี่ต่างกันเลยทีเดียวครับ โอ้โห นิดเดียวครับแม่
เยี่ยม โกเล่นได้
มาดูคลิปนี้เป็นคลิปปิดท้ายนะฮะสำหรับกิจกรรม G-Folk Football ของเราวันนี้ อย่าลืมนะฮะ สมาชิกท่านไหนที่อยู่ในอำเภอแม่ใจสนใจอยากจะมาร่วมกิจกรรมนะโดยเฉพาะเด็กๆอยากจะมาฝึกทักษะก็ มาร่วมกิจกรรมกับเราได้นะทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์ครับ วันอังคารนี้เราจะเน้นในเรื่องของการฝึก ทักษะพื้นฐานนะเป็นเบสิกเบื้องต้นนะฮะ วันพฤหัสก็จะเป็นการซ้อมลงทีมกันนะฮะ ส่วน วันเสาร์ก็จะเน้นในเรื่องของกิจกรรม แมตช์พิเศษกระชับมิตรนะฮะ สนามฟุตบอลหญ้าเทียม เทศบาลตำบลแม่ใจอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับผม หนองเล็งทราย อือหือฉลับนิดเดียวครับ กิจกรรมเรามีทั้งเด็กจนถึงผู้ใหญ่นะฮะ
ไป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  เฮ้ยไปเดี๋ยว แข็ง
อืมผู้รักษาประตูเข้ามาชาร์จได้ดีครับ
ใจเลยหลังนะครับ กลางกลางหลังหลังนี้ เข้าเข้า
ชิงสวยครับ
หลังเข้า
ไปเลย โอ้ยเรียบร้อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ติ๊กมาติ๊กเอาละ
เข้าขวา อืม
เดินคน เดี๋ยวนะเคลียร์
ไปไปไป
มาจบไป จบไปเลย
อือหือยังไม่ตรงกรอบครับ หลุดครับลูกนี้ แม่ ยังแก้ไขได้ครับ อื้อหือ โอ้โหยังไม่เป็นประตูครับโอ้ยเจ็บนะครับเจ็บลูกนี้ อืม ลูกเตะมุมครับ มาดูครับสักลูกหนึ่งนะสำหรับคลิปนี้ คลิปสุดท้ายของกิจกรรม G-Folk Football วันนี้นะ จะเป็นทีมไหนได้นะ
ไปขวาเลย เยี่ยม
เอ็ม
มาใส่
มาบ้างมาบ้างใช่
เฮ้ย
ไปกลางอ่ะ ก่อนยิ้มจ้าเลย
ยังสูสีกันอยู่ครับ
ลูกชอบลูกชอบ
ทะลุแล้วนะ
ไป
แมทแมท
นี่นี่
มาครับมาครับ เล็กเล็ก โอ้แม็ก ไปไปกินแคบเลย โอ้
<laughs> วืดครับลูกนี้แม่
โก้โก้ มาลองมาลองลุง
อื้อหือยังไม่เป็นประตูครับ โอเคแม่ สูสีมากครับก็ถือว่าเป็นการเก็บบรรยากาศสนุกๆของสมาชิกที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้ก็เดี๋ยวอย่าลืมคอยติดตามกิจกรรม G โฟร์ Football กันต่อไปครับว่าจะมีอะไรมาอัปเดตอีกสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ